บทที่ 4260 ภารกิจในวันนี้สำหรับหลี่ย่าหลินถือได้ว่าเป็นการเดิมพันทั้งชีวิตของการทำงาน และตัวเขาเองก็ต้องการใช้โอกาสนี้ในการสืบสวนสอบสวนคดีเพิ่มเติม และต้องการที่จะปิดคดีนี้ลงอย่างสวยงาม จากนั้นก็จะปิดฉากเกษียณอายุกับชีวิตการเป็นตำรวจ แต่เมื่อเขาได้ยินผู้กำกับการสั่งถอนกำลังทั้งหมด เขาก็โต้กลับอย่างโกรธเคืองทันที ถ้าหากท่านสั่งถอนกำลังในตอนนี้เบาะแสทั้งหมดก็จะสูญสิ้นโดยสิ้นเชิง ผู้กำกับการถามกลับว่า อย่าบอกนะว่าคุณยังค้นหาไม่ละเอียดอีก คุณยังต้องการค้นหาอะไรอีกถามหน่อย แม้ว่าฉันจะให้เวลาคุณ1 เดือน เพื่อทำการรื้อถอนอาคารสำนักงานใหญ่เฟยกรุ๊ป ทีละนิดคุณก็จะไม่สามารถหาใครพบได้ถ้าจะเจอมันคงเจอตั้งนานแล้ว หลี่ย่าหลินโพล่งออกมา ผู้กำกับท่านขอให้ทีมปฏิบัติการพิเศษค้นหามันอีกสักครั้งก่อนได้ไหม ฉันไม่คิดว่าเธอจะหนีไปได้ บางทีเธออาจซ่อนตัวอยู่ในมุมใดมุมหนึ่งของเฟยกรุ๊ปนี่แหละ ผู้กำกับการกล่าวอย่างโกรธเคือง นี่คุณหลี่ฉันรู้นะว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ คุณต้องการที่จะเกษียณอายุแบบไร้มลทินไร้ที่ติถูกต้องไหม แต่ฉันอยากจะบอกคุณว่าเรื่องนี้ทำให้เกิดความไม่พอใจอย่างมากต่อบรรดาสื่อและสาธารณชน ตอนนี้มีการดุด่าสาปแช่งตำรวจนิวยอร์กทางโลกอินเทอร์เน็ตเป็นวงกว้าง และนายกเทศมนตรีก็ได้รับโทรศัพท์กล่าวหาเรานับครั้งไม่ถ้วน และท่านนายกเทศมนตรีตอนนี้แทบจะล้มทั้งยืนแล้ว หลี่ย่าหลินรีบพูด นั่นเป็นเหตุผลที่เราต้องจับซูรัวลี่และหาวิธีสืบสวนสอบสวน ว่าทหารรับจ้างวังมังกรมีส่วนร่วมในเรื่องนี้จากปากของเธอให้ได้ ผู้กำกับดุทันทีว่า นี่คุณเสียสติไปแล้วเหรอ ไม่ว่าคนเหล่านั้นจะถูกทหารรับจ้างวังมังกรฆ่าหรือไม่นั้น แต่ฉันจะบอกคุณเพียงคำสั้นๆว่าตอนนี้ผู้คนในสหรัฐอเมริกาและแม้แต่ผู้คนทั้งโลกต่างก็ปรบมือให้คนที่ฆ่าคนเหล่านี้ตาย และผู้คนทั้งหมดถือว่าฆาตกรเป็นวีรบุรุษ แม้แต่นายกเทศมนตรีก็ขอให้เราหยุดการสืบสวน คุณยังต้องการฝ่าฝืนคำสั่งของท่านนายกเทศมนตรีอีกด้วยหรือ หลี่ย่าหลินพูดไม่ออกทันทีเมื่อถูกถามคำนี้ เขาเงียบไปครู่หนึ่งแล้วถามว่า ผู้กำกับเราสามารถที่จะถอนกำลังการค้นหาได้ แต่หลังจากนี้ต่อไปเรื่องนี้จะมีการสอบสวนอีกหรือเปล่า ผู้กำกับโบกมือแล้วพูดว่า เรื่องนี้คุณไม่ต้องรับผิดชอบแล้ว กลับไปสถานีคุณก็ไปเขียนรายงานซะ พรุ่งนี้ผมจะเปลี่ยนคนรับผิดชอบ เหลือเวลาอีกไม่ถึงปีไม่ใช่เหรอที่คุณจะเกษียณ ถ้ายังไงเพื่อความสบายใจของคุณ จากนี้ไปคุณไปพักผ่อนอยู่ที่บ้านก่อน เมื่อถึงเวลาผมจะจัดงานเกษียณอายุให้คุณอย่างสมเกียรติ หลี่ย่าหลินรู้สึกกังวลเมื่อได้ยินเรื่องนี้และพูดอย่างโกรธเคืองทันที ความหมายผู้กำกับต้องการให้ฉันออกจากราชการตอนนี้ใช่ไหม ผู้กำกับพูดทีละคำ เปล่า ฉันไม่ได้หมายความอย่างนั้นเพียงแค่อยากให้คุณได้พักผ่อน จากนั้นหน้าที่นี้ก็ส่งมอบให้คนอื่นรับผิดชอบแทน หลังจากพูดผู้กำกับก็พยายามเกลี้ยกล่อมอย่างอดทนว่า คุณหลี่จะว่าไปคุณเองก็อุทิศตนเองทั้งชีวิตให้กับกรมตำรวจนิวยอร์กมาหลายปีแล้ว ดังนั้นคดีนี้คุณควรปล่อยโอกาสให้คนรุ่นใหม่ไปทำ ก่อนที่คุณจะเกษียณผมอยากให้คุณไปพักผ่อนทำใจให้สบาย เป็นไปไม่ได้ หลี่ย่าหลินพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา ฉันไม่สามารถหยุดพักผ่อนหรือเกษียณก่อนกำหนดได้ เว้นแต่คดีนี้จะคลี่คลาย ฉันไม่สามารถปล่อยให้ตัวเองเกษียณ โดยที่ไม่สามารถปิดคดีนี้ได้ไม่เช่นนั้นมันก็จะเป็นความละอายใจ ฉันอุตส่าห์ทำได้ดีมาทั้งชีวิตจะมาพังทลายเพราะคดีสุดท้ายนี้ไม่ได้เด็ดขาด หลังจากนั้นหลี่ย่าหลินก็ขู่ผู้กำกับทันทีว่า ท่านผู้กำกับฉันขอเตือนนะหากคุณต้องการนำคดีนี้ไปจากฉัน ฉันก็จะไปฟ้องเรื่องนี้กับนายกเทศมนตรี ฟ้องฉันเหรอ ผู้กำกับยิ้มแย่ๆแล้วพูดอย่างช่วยไม่ได้ นักสืบหลี่ฉันจะพูดอะไรตามตรงให้คุณฟังนะ ในการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีปีหน้าที่จะมาถึงนี้ นายกคนปัจจุบันก็จะลงสมัครรับเลือกตั้งใหม่ และคดีนี้อย่างที่เห็นกันถ้าคุณไปทำให้ประชาชนไม่พอใจขึ้นมาแล้วล่ะก็ ความหวังในการเลือกตั้งใหม่ก็จะไร้ซึ่งผู้สนับสนุน ดังนั้นเมื่อชั่งน้ำหนักดูแล้วผลลบมันใหญ่หลวงนักเมื่อคุณไปฟ้องนายกเทศมนตรีคุณคิดว่าท่านจะฟังคุณหรือเปล่า ดังนั้นไม่ใช่ว่าเรื่องให้คุณไปพักผ่อนก่อนเกษียณอายุเป็นแนวคิดของผม แต่มันเป็นแนวคิดของท่านนายกเทศมนตรีต่างหากละ ทันทีที่คำพูดเหล่านี้ออกมาหลี่ย่าหลินก็ตกตะลึง เขานึกไม่ถึงจริงๆว่านายกเทศมนตรีซึ่งเคยยกย่องตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าในต่อหน้าสื่อต่างๆ หรือแม้กระทั่งต่อหน้าตัวเองจะต้องการให้เขาวางมือในเรื่องนี้ แล้วก็ต้องการให้ตัวเขาเกษียณอายุก่อนกำหนดอีกด้วย วาทศิลป์ที่บอกว่าไปพักผ่อนก่อนที่จะถึงเวลาเกษียณอายุจริงๆมันเป็นแค่คำพูดที่สวยหรูเท่านั้น เมื่อเห็นว่าเขาพูดอะไรไม่ออกผู้กำกับก็พูดต่ออีกทีว่า คุณหลี่ตอนนี้คุณเหลือทางเลือกเพียงสองทางเท่านั้น ทางแรกคือคุณสมัครใจเกษียณอายุก่อนกำหนดตามความคิดริเริ่มของคุณเอง แม้ว่ากรณีนี้จะทำให้คุณเสียหน้าบ้างก็ตาม หน้า แต่อย่างน้อยก็ไม่ทำให้เสียชื่อเสียงใช่ไหม มันเป็นแค่รอยเปื้อนนิดหน่อยเท่านั้น มีคำกล่าวโบราณจีนบอกว่า สิบตีนยังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พลั้ง เราคือมนุษย์เราไม่ใช่พระเจ้า ที่จะไม่เคยทำอะไรผิดพลาด อีกอย่างผู้ที่ชนะล้วนต่างเคยพ่ายแพ้มากันทั้งนั้น คนที่ไม่เคยพ่ายแพ้ไม่เคยมีในโลก และถ้าหากคุณไม่เคยแพ้เลย คุณจะรู้ได้ยังไงว่าชัยชนะมันยิ่งใหญ่แค่ไหน แน่นอนว่าความผิดพลาดแค่นี้ฉันว่ามันไม่มีผลอะไรกับคุณมากนัก และที่สำคัญฉันอยากให้คุณดูฉันเป็นตัวอย่าง ในฐานะฉันเป็นหัวหน้าผู้กำกับสถานีตำรวจนิวยอร์ก คดีนี้ก็จะเป็นรอยมลทินแล้วก็เป็นประวัติที่ลบไม่ออกกับฉันด้วยเช่นกัน และฉันเองก็สามารถที่จะยอมรับมันได้อย่างใจเย็น ขอถามหน่อย แล้วทำไมคุณต้องกังวลกับเรื่องนี้มากขนาดนั้นด้วย เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ผู้กำกับเองก็ทำท่าทางโล่งใจเช่นกัน แล้วพูดอีกว่า หากฉันพูดมาถึงขนาดนี้แล้วคุณก็ยังจะดันทุรังอีกฉันก็จะบอกว่าคุณยังมีอีกทางเลือกที่สอง นั่นก็คือกรมตำรวจนิวยอร์กจะประกาศต่อสาธารณชนโดยบอกว่าให้คุณออกจากราชการก่อนเวลาเกษียณอายุจะมาถึง ส่วนเหตุผลเยอะแยะมากมายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นความล้มเหลวการคลี่คลายคดีอาญาของเฟยห่าวหยาง รวมไปถึงที่เฟยห่าวหยางมีการลักพาตัวเด็กสาวเป็นจำนวนมากตลอดระยะเวลาหลายปี คุณก็ไม่เคยระแคะระคายจวบจนกระทั่งเฟยห่าวหยางถูกฆ่าคุณก็ล้มเหลวในการหาตัวผู้ก่อเหตุ คุณลองคิดดูคุณต้องการจะเลือกข้อไหน เมื่อได้ยินเช่นนี้ทันใดนั้น ทั่วทั้งตัวตนของหลี่ย่าหลินก็แทบระเบิดออกเป็นเสี่ยงๆและความโกรธที่กำลังคุกรุ่นอยู่ภายในใจของเขาก็เดือดดาลสุดขีด บทที่ 4261 และในเวลานี้ผู้กำกับพูดด้วยสีหน้าจริงจังอีกทีว่า คุณหลี่เมื่อเกิดเรื่องใหญ่ที่ไม่สามารถแก้ไขได้ จะมีคนรับผิดชอบเสมอ คุณทำงานที่กรมตำรวจนิวยอร์กมาหลายปีแล้ว คุณไม่เข้าใจความจริงข้อนี้เลยเหรอ และฉันเองก็ไม่ต้องการให้คุณแบกรับความผิดพลาดในเรื่องนี้แน่ แต่ถ้าคุณยังดื้อดึงจริงๆฉันคงพูดได้แค่คำเดียวว่า ขอโทษล่วงหน้าที่หยาบคาย หลี่ย่าหลินกัดฟันและมองไปยังผู้กำกับแม้ว่าจะรู้สึกไม่พอใจเขามาก แต่ตัวเขาก็รู้ว่าผู้กำกับกำลังพูดความจริง ในความเป็นจริงไม่ว่าจะเป็นที่ไหนๆของมุมโลกส่วนใหญ่แล้วจะเหมือนเหมือนกัน โดยเฉพาะกับระบบของตำรวจในนิวยอร์ก พวกเขายังคงปกป้องพวกพ้องหรือผู้ใต้บังคับบัญชาอยู่มาก หากเป็นเรื่องเสื่อมเสียชื่อเสียงของทั้งองค์กร ผู้บังคับบัญชาจากระดับบนสุด ก็จะหาวิธีการแก้ไขกับภาพรวมในเรื่องนี้อย่างแน่นอน แต่ก็อย่างว่ามันไม่ใช่ทุกเคสปัญหาที่เกิดขึ้นในแต่ละอย่างก็ว่ากันตามเนื้อผ้าไป หลายปีที่ผ่านมาการบังคับใช้กฎหมายที่รุนแรงของตำรวจนิวยอร์กต่อชนกลุ่มน้อยที่เป็นผู้อพยพ ได้ก่อให้เกิดความโกรธเคืองต่อประชาชนส่วนใหญ่ เดิมทีตำรวจนิวยอร์กก็พยายามปกปิดความผิดประชาชนบางคนของตัวเองเช่นกัน แต่สุดท้ายพวกเขาก็ต้องยอมเสียสละเพราะความขุ่นเคืองที่ยิ่งใหญ่ของฝูงชนจำนวนมาก และผลกระทบของคดีเฟยห่าวหยางรวมถึงผู้กระทำผิดที่เกี่ยวข้องกันนั้น มันเลวร้ายมากนับตั้งแต่ก่อตั้งมหานครนิวยอร์กมา แล้วแต่ละเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน สำหรับเรื่องนี้จะไปโทษตำรวจอย่างเดียวก็คงเป็นไปไม่ได้ เพราะทางตำรวจก็ยังไม่มีวิธีการที่ไขคดีได้กับระยะเวลาสั้นๆเช่นนี้ ดังนั้นในกรณีนี้ก่อนที่จะมีใครมาตำหนิตำรวจนิวยอร์ก มันอาจจะเป็นทางเลือกที่ฉลาดที่สุดที่จะถอยตอนนี้ นอกจากนี้หลี่ย่าหลินยังรู้ด้วยว่าตอนนี้เขาไม่มีทางเลือกแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการเกษียณอายุแบบพักราชการไปเลย แล้วรับเงินบำเหน็จก้อนเดียว หรือว่าต้องการเกษียณอายุตามเวลาแล้วก็รับเงินบำนาญไปเรื่อยๆ ในตอนนี้เขาไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว นอกจากว่าต้องการเกษียณอายุอย่างสมเกียรติ หลังจากชั่งน้ำหนักข้อดีข้อเสียในใจแล้ว เขาก็พูดอย่างเศร้าใจว่า งั้นก็ได้ฉันยอมรับ ผู้กำกับพยักหน้าอย่างโล่งอกและกำชับว่า ถ้าอย่างนั้นคุณก็ไปตั้งโต๊ะแถลงข่าวซะ โดยบอกว่าทางตำรวจได้มีการรับแจ้งว่ามีผู้ต้องสงสัยอยู่ในอาคารนี้ แต่หลังจากตรวจค้นแล้วยืนยันว่าไม่มีผู้ต้องสงสัยหรือร่องรอยใดๆการดำเนินการนี้อาจเป็นความผิดพลาดในหน่วยสืบราชการลับ และที่สำคัญอย่าไปพูดมากจนเกินไป หลี่ย่าหลินพูดอย่างช่วยไม่ได้ ตกลง อีกสักครู่ฉันจะดำเนินการเอง ผู้กำกับพยักหน้าและเสริมว่า พรุ่งนี้เช้าผมจะจัดประชุมภายใน และคุณเองก็พูดถึงเรื่องนี้ในที่ประชุมว่าช่วงนี้คุณถูกกดดันมากเกินไปและต้องการจะพักแล้ว ผมจะใช้ประโยชน์จากสถานการณ์นี้กล่าวตกลงกับคุณ แล้วส่งต่อคดีให้บรูโน่รับผิดชอบต่อไป หลี่ย่าหลินรีบถาม ท่านผู้กำกับต้องการให้บรูโน่ทำการสอบสวนคดีนี้ต่อจากฉันใช่ไหม สอบสวนหาขี้อะไรอีก ผู้กำกับโบกมือพลางกล่าวว่า ฉันเพียงให้บรูโน่เปลี่ยนทิศทางการสืบสวนสอบสวน สิ่งแรกที่เราจะดำเนินการก็คือตรวจสอบหาตัวตนของเหยื่อ เผื่อว่าอาจจะมีหญิงสาวผู้โชคร้ายที่รายชื่อตกหล่น ในทางกลับกันเราจะสอบสวนเรื่องราวเฟยห่าวหยางอย่างละเอียด รวมไปถึงผู้สมรู้ร่วมคิดคนอื่นๆมาดูกันสิว่ายังมีปลาตัวไหนที่เล็ดลอดผ่านตาข่ายนี้ไปได้บ้าง หลี่ย่าหลินโพล่งออกมาและถามว่า แล้วฆาตกรละไม่มีการจับกุมอีกแล้วเหรอ คุณจะให้ฉันจับตดอะไรอีก สรุปก็คือผู้กำกับไม่ต้องการกำขี้หรือกำตดในเรื่องนี้อีก ว่าแล้วผู้กำกับก็เยาะเย้ยและถามเขาว่า คุณช่วยบอกถึงวิธีจับพวกมันได้ไหม ถ้าหากไม่ใช่ทหารรับจ้างวังมังกรทำ คุณบอกวิธีการหาตัวฆาตกรตัวจริงได้ไหม หรือถ้าทหารรับจ้างวังมังกรทำจริง คุณจะให้ผมทำอย่างไร หรือจะให้ผมไปตามจับพวกมันที่ค่ายฐานทัพของพวกมันเลยไหม แล้วค่ายมันอยู่ที่ไหน ยังไม่ต้องพูดถึงว่าจะหาวิธีการใดเพื่อรับมือกับทหารรับจ้างพวกนั้น ถึงแม้ต่อให้จัดการง่ายถ้าหากผมไปจับคนพวกนั้นมา ผมจะอธิบายกับประชาชนหรือชาวบ้านตาดำๆฟังอย่างไร เพราะในมุมมองของประชาชนทั่วโลกคนพวกนี้เขาไม่ใช่ผู้ร้าย หลี่ย่าหลินอดไม่ได้ที่จะถาม แต่ท่านผู้กำกับครับเราเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีหน้าที่บังคับใช้กฎหมาย หากจับอาชญากรที่ละเมิดกฎหมายอย่างโจ่งแจ้งไม่ได้ เราจะทำอย่างไรเพื่อรักษาศักดิ์ศรีของกฎหมายเอาไว้ล่ะครับ ผู้กำกับพูดอย่างเฉยเมย แน่นอนสิ่งที่คุณพูดนั้นถูกต้อง ผมไม่ได้บอกว่าการที่เป็นคนตรงไปตรงมาอย่างคุณมันไม่ดี ตรงกันข้ามผมกลับชื่นชมคุณมากกว่า แต่ผมอยากจะให้คุณเรียนรู้หลักการข้อนี้ของการเป็นคนตรงนั่นก็คือ ให้ตรงแบบเส้นด้าย อย่าตรงแบบไม้บรรทัดการตรงแบบเส้นด้าย มันสามารถที่จะไปซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ หากชนกำแพงก็ปีนข้าม หรือถ้าหากปีนข้ามไม่ได้ ก็ขุดหลุมมุดลอดมันไปให้ได้ แต่ถ้าคุณทำตัวตรงแบบไม้บรรทัด คุณจะไม่สามารถที่จะงอซ้ายขวาได้ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงงอไม้บรรทัดขึ้นลงเพราะมันจะหัก ฉะนั้นตอนนี้เราต้องเรียนรู้ที่จะประนีประนอม สิ่งสำคัญที่สุดของเราคือไม่ต้องรักษาศักดิ์ศรีของกฎหมาย แต่เพื่อสร้างความพึงพอใจให้กับประชาชน ผมตั้งใจที่จะให้มันเป็นคดีที่ยังไม่คลี่คลาย และประชาชนจะไม่รู้สึกว่าเราไร้ความสามารถพวกเขาจะรู้สึกว่าฮีโร่ในใจมีพลังมากกว่าที่พวกเขาคิด และจะไม่มาสร้างปัญหาให้เราอีกเพราะว่าเราไม่ได้คลี่คลายคดีนี้ เมื่อได้ยินเช่นนี้หลี่ย่าหลินอดไม่ได้ที่จะพูดว่า เนื่องจากคดีนี้ยังไม่คลี่คลาย งั้นก็ไม่มีความจำเป็นที่จะให้ฉันเกษียณก่อนกำหนดใช่ไหม ฉันจะเชื่อฟังคำพูดของผู้กำกับและจะหยุดสอบสวนคดีนี้ ผู้กำกับส่ายหัวทันที เรื่องนี้เห็นทีคงจะไม่ได้ นายกเทศมนตรีรู้ดีว่าคนอย่างคุณอารมณ์เป็นเช่นไร ท่านก็เลยกำชับผมมาเป็นพิเศษ โดยบอกว่าทำยังไงก็ได้จะต้องให้คุณเกษียณก่อนกำหนด